งวดวันที่ สิบหก กันยายน หกหก รวยแน่ มนต์สิทธิ์คำสร้อยแจกไม่ไม่มีกักเลขเด็ด สองถึงสาม ตัวปัง คอหวยรีบจัดด่วนก่อนหมดแผง เรียกได้ว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ที่แจกเลขเด็ดให้แฟนๆได้ตามติดกันอยู่บ่อยครั้ง สำหรับมนต์สิทธิ์คำสร้อยสำหรับงวดนี้วันที่ สิบหก กันยายน หกหก ถูกใจคอหวยเป็นอย่างมาก เมื่อเจ้าตัวได้ไปออกช่อง ติ๊กต็อก ของลอตเตอรี่ขีดล่าง plus ลอตเตอรี่ plus ซึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปที่เจ้าตัวให้เลขเด็ดแบบเน้นๆ เปิดเลขชอบ มนต์สิทธิ์คำสร้อย วันที่ สิบหก กันยายน หกหก เตรียมเหมาแผงลอตเตอรี่ สุนารี โชว์กองลอตเตอรี่ สามร้อยยี่สิบ ใบเตรียมถูกรางวัลใหญ่งวดนี้ หนึ่งหก เก้า หกหก อดีตเกิร์ลกรุ๊ปโร่แจ้งความช่างภาพโดนตั้งกล้องแอบถ่ายในห้องน้ำ มนต์สิทธิ์แจกเลขไม่มีกักโดยมนต์สิทธิ์ได้ให้เลขสี่ตัวของงวดนี้ได้แก่ หก สอง สี่ หนึ่ง โดยเลขสองตัวมหาชนงวดนี้ชอบเลข สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง เลขที่สนใจตอนนี้เลขอายุพิธีกร สามสิบเจ็ด กับเลขอายุมนต์สิทธิ์ เจ็ดสิบ คือ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ลองไปตัดเอาสองตัวสามตัว งานนี้ทำเอาด้านแฟนๆแห่รีบวิ่งปรูดเข้าไปกว้านซื้อกันยกแผง และต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นมักจะให้เข้าเกือบทุกงวดเลยก็ว่าได้